ความเข้มแข็งของชุมชนชาวบุรีวานิชย่านเมืองเก่า ได้ออกมาปกป้องต้นมะขามอายุ 105 ปี หลังเทศบาลมีแนวคิดจะตัดเพื่อปรับภูมิทัศน์เส้นทางสัญจร หลังชุมชนทราบข่าวออกมาต่อต้านแนวคิดนี้ และให้รุกขกรลงตัดแต่งบำรุงรักษาให้อยู่คู่ชาวสตูล ที่บริเวณถนนบุรีวานิชซึ่งเป็นถนนสายวัฒนธรรม ตำบลพิมาน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล รุกขกรมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนครศรีธรรมราช ร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลา เทศบาลเมืองสตูล และภาคีเครือข่ายเมืองเก่าสตูล เข้าตัดแต่งต้นมะขามอายุ 105 ปี โดยต้นมะขามที่เหลือ 10 ต้น จากเดิม 12 ต้นที่ถูกปลูกไว้ตามลำดับเดือนในพื้นที่ดังกล่าว ในจำนวนนี้มี 3 ต้นที่อายุ 105 ปี ถูกปลูกไว้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2460 เป็นต้นมะขามที่มีคุณค่าทางจิตใจ นางสาวบีบีดาตุนะโอสถาน อายุ 71 ปี นั่งมองรุกขกรมทร.ศรีวิชัยนครศรีธรรมราช ตัดแต่งต้นมะขามโบราณภายในร้านขายผ้า ซึ่งเปิดมานานคู่กับต้นมะขามบนถนนบุรีวานิชแห่งนี้ ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม พร้อมเล่าว่าต้นมะขามโบราณนี้มีมานานแล้ว เกิดมารู้ความก็เห็นต้นมะขามเหล่านี้มีอยู่แล้ว
บ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นแล้วเปิดตา <laughs> ลืมตาดูโลกนี่เห็นแล้วจำได้
ขณะที่นางสาวสมานนท์พฤกษ์พิเนตร ภาคีเมืองเก่าสตูลกล่าวว่า วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากรุกขกร จากมทร.ศรีวิชัยนครศรีธรรมราช มาช่วยตัดแต่งกิ่งบางกิ่งออก เป็นการตัดแต่งที่ให้ทรงพุ่มสวยงามขึ้น ไม่เหมือนการตัดแต่งทั่วไปที่เราเคยเห็น ต้นมะขามอายุ 105 ปี ถ้าเราบำรุงดีๆ สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 300 ปี ซึ่งทางคณะรุกขกรรมมาช่วยในโอกาสนี้ รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เพราะชาวบุรีวานิชและชาวสตูลทั่วไปรักต้นไม้ต้นนี้ เพียงได้รู้ว่าเทศบาลจะตัดออก ทุกคนก็ลุกขึ้นมาต่อต้านไม่มีใครเห็นด้วย
การตัดแต่งเนี่ยมีประโยชน์ก็คือมันจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงขึ้นต้นไม้ที่ดูทรุดโทรมเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นฟูตัวมันเองแล้ว ต้นมะขาม105 ปีเนี่ยถ้าเราบำรุงรักษาดีๆสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง300 ปี
ด้านนายชัยพัฒน์ คชินทร รุกขกรจากชมรมรุกขกรรมนครศรีธรรมราช หนึ่งในทีมตัดแต่งต้นมะขามโบราณบอกว่า ต้นมะขามนี้จะมีปัญหาใหญ่คือ มีต้นไทรเกาะ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะตายได้ จึงพยายามเอาต้นไทรออกให้มากที่สุด
ต้นมะขามนี่
ประมาณ 70% ครับ สภาพความสมบูรณ์ เพราะว่ามันด้วยพื้นที่จำกัดด้วยครับใต้โคนมันนะครับ มันโดนถนนไปบีบ ไว้ทั้งสองข้าง แล้วก็ปูนล้อมรอบอย่างเงี้ยครับ มันจะมีปัญหาเรื่องระบบราก ครับ ตอนนี้วิธีแก้ก็ต้องเปิดหน้า รอบโคนออก แล้วก็ปรุงดินใหม่ ช่วยเขา เพราะว่าต่อไปอนาคตอาจจะ มีโอกาสที่จะล้ม เพราะว่า พื้นที่ที่รากมันยึดเกาะอยู่นี่เหลือน้อยมากแล้วครับ
ชนวนเหตุได้เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา เมื่อชาวชุมชนบุรีวานิช ซึ่งเป็นพื้นที่ถูกยกให้เป็นเมืองเก่า ทราบถึงวิธีการทำแบบสอบถามความคิดเห็นของทางเทศบาลเมืองสตูล เรื่องการปรับปรุงเกาะกลางถนน บริเวณถนนบุรีวานิช ทำให้คณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าสตูล พร้อมชาวบ้านชุมชนบุรีวานิช ยื่นหนังสือถึงนายกเทศมนตรีเมืองสตูลถึงการคัดค้านการตัดต้นมะขาม 10 ต้น ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองสตูลมาอย่างยาวนานกว่า 105 ปี และขอให้มีการยกเลิกแบบสอบถาม ฉบับความคิดเห็นจากเทศบาลฉบับดังกล่าว เนื่องจากเห็นว่าเป็นการตั้งคำถามที่ไม่เหมาะสม และชวนให้ชาวสตูลเข้าใจผิดได้ว่าเป็นความพยายามจะตัดต้นมะขาม ต้นไม้เก่าแก่ของเมืองสตูลไป แม้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองสตูลจะให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยในการสัญจร เนื่องจากสภาพเกาะกลางที่มีความสูงเกินไป ทำให้บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ใช้รถใช้ถนน และความเสี่ยงจากสภาพต้นมะขามที่กำลังจะหักโค่นล้มได้ตลอดเวลานั้น เพื่อให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา และเป็นไปตามนโยบายของคณะผู้บริหาร จึงมีแบบสำรวจความคิดเห็นใน 5 ประเด็นคือ เห็นด้วยหรือไม่การให้ดำเนินการปรับปรุงเกาะกลางให้ต่ำลง ให้คงเกาะกลางไว้เช่นเดิม ให้ตัดต้นมะขามออกทั้งหมด ตัดต้นมะขามเฉพาะที่ยืนต้นตาย และปลูกต้นมะขามเหมือนเดิม และขอให้ปลูกต้นไม้ ส่องใต้นิวส์รายงาน